สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกคนค่ะ มื้อนี้เอาข้าวไร่นะคะ ที่เคยลงให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะ ข้าวไร่ที่เคยลงให้เบิ่งแล้วนะคะ เอามาให้ทุกท่านติดตามเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ในการทำรั้วทำสวนปลูกพืชแซมในสวนยางนะคะ เอามาให้เบิ่งให้เห็นนะคะว่า การปลูกข้าวไร่แซมในสวนยางนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียจั่งใดหลายอันหลายอย่างนะคะ ส่วนมากแล้วมีกินมีใช้ขอยกให้เป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าข้าวไร่เป็นพืชที่อายุสั้นนะคะ เป็นพืชที่อายุสั้น แล้วเหมาะที่จะปลูกในสวนยางก็คือ ปลูกแซมไว้เพื่อเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ให้กับพี่น้องชาวสวนยางที่ยังเปิดหน้ากรีดยังบ่ทันได้นะคะ ก็เลย แล้วแต่บ่ได้เสียพื้นที่ไหมค่ะ บ่ได้เสียพื้นที่ว่าว่างเปล่านะคะ เฮาก็เอาข้าวไร่มาปลูกแซมนะคะ ปลูกแซมปลูกไว้ในสวนยางก็มีผลดีก็คือได้กินข้าวนะคะ ได้ข้าวไว้กินไว้ขายนะคะ ถึงจะบ่เป็นคือได้บ่หลาย แต่ก็ยังดีกว่าปล่อยว่างนะคะ ถ้าเอาพวกมันมาปลูกแซมมันก็จะ คือมันเป็นพวกอายุเป็นปีนะคะ เป็นปีนะคะ มันก็จะรัดต้นยางจนเกินไปนะคะ แต่วิธีปลูกนะคะ อย่าปลูกไกลต้นยางปานนี้นะคะ แล้วข้าวไร่นี่ค่ะ บ่แม่นว่าปลูกแล้วอายุของเขา คือปลูกก่อน บ่แม่นปลูกอยู่ในช่วงฝนนะคะ แล้วจะเฮ็ดให้จั่งได้ผลดีนะคะ มีกินมีใช้เคยลงคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งว่าช่วงปลูกข้าวไร่ที่เหมาะสมที่สุดที่มีกินมีใช้เฮ็ดก็คือช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ จะได้เก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ กลางเดือนตุลาคมพอดีพอดีนะคะ ที่จะเก็บเกี่ยวข้าวแก่พอดีนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนยังชุกอยู่นะคะ เฮ็ดให้ข้าวไร่ของเราได้ผลผลิตดีพอสมควรนะคะ ถ้าฝนบ่แล้งหรือมารัดในบางช่วงนะคะ แล้วส่วนมากแล้วตามที่เคยเฮ็ดเคยทำนะคะ เดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่ยังปลายๆ สิงหานี่แหละค่ะ ที่เฮ็ดให้ข้าว ที่เฮ็ดให้ฝนนี่หน่อยนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ข้าวกำลังน้ำนม เว้าง่ายๆ ซะ น้ำนมกำลังสิแก่ กำลังสิถอด ถอดรวงนะคะ ออกรวงนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวไร่ของเฮานี่ อาจจะได้ผลบ่ดีถ้าเฮาปลูกบ่อยู่ในช่วงนะคะ แต่มื้อนี้มีกินมีใช้เอาเรื่องที่บางทีเฮาปลูกก่อนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นปีนี้นี่ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมานะคะ ฝนยังบ่เคยทิ้งช่วงเลยค่ะ สามารถที่จะ คันแม่นเฮาปลูกข้าวไร่ก็คือ ก็จะได้ผลดีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้บ่ว่าจะเป็นเรื่องอีหยัง มันก็ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนอยู่นำอยู่เนาะนะคะ แล้วข้าวไร่นี่สามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อนในช่วงที่มีกินมีใช้บอกได้อีกเด้อค่ะ เพราะว่าอีหยังแบบนี้ ปีนี้เป็นปีที่มีกินมีใช้บ่ได้ปลูกข้าวไร่นะคะ แต่สวนที่เอามาให้เบิ่งนี่คือสวนของป้าที่อยู่ข้างๆนะคะ ที่มีกินมีใช้เคยเอาพันธุ์ข้าวนำเพิ่นมาปลูกนะคะ แล้วเป็นหยังมีกินมีใช้จั่งบอกว่าปลูกก่อนก็ได้ผลผลิตคือกัน เพราะว่ามีกินมีใช้เห็นอยู่ในสวนของตัวเองมันเป็นข้าวที่เกิดขึ้นเองนะคะ ข้าวที่เกิดขึ้นเองแล้วเฮ็ดให้มีออกรวงแล้วก็แก่ จะแก่พร้อมเด้ค่ะ คือมันเกิดเองนี่คือบ้านทางอีสานเฮาเอิ้นว่าข้าวเหี้ยเนาะ พอมีความชื้นนะคะ เขาก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ แล้วบัดทีนี้มันออกรวงนะคะ แล้วแก่พร้อมนะคะ มีกินและมีใช้เลยว่า อ๋อ แสดงว่าไอ้ข้าวไร่เนี่ย เฮาสามารถปลูกได้ บ่จำเป็นต้องจำกัดอยู่ในช่วงฤดูกาลนะคะ แต่ถ้ามีฝนที่เหมาะสมนะคะ ความชื้นที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมกับเขา เขาก็จะเจริญเติบโตได้ แล้วก็ให้ผลผลิตได้คือกันนะคะ เดี๋ยวมีกินมีใช้สิให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะ รวงข้าว แต่ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นข้าวที่สภาพพื้นที่ได้บ่ดี เห็นบ่คะ มันบ่ดีแบบใด บ่ดีตรงที่มีกินมีใช้บ่ได้ดูแลเขานะคะ บ่ได้ดูแล แค่ปล่อยให้เขาอยู่ตามยถาเลยนะคะ เบิ่งค่ะ เขาออกรวงค่ะทุกท่าน อันนี้คือข้าวเหี้ยเด้ค่ะ เห็นบ่คะ เขาออกรวงแล้วก็อุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ เบิ่งรวงของเขาค่ะทุกท่าน เบิ่งรวงของเขานี่ เห็นบ่นะคะ ก็คือสามารถที่จะปลูกกินได้ ความงามของเขาก็บ่สู้ข้าวนาปีเฮาดอก แต่เฮาสามารถเอามาปลูกแล้วก็ดูแลเขาให้ดี แล้วก็ให้ผลผลิตได้ในช่วงฤดูกาลที่บ่แม่นฤดูเก็บเกี่ยวไหมคะ ยังข้าวพวกนี้เกิดช่วงเดือนใด เดือนเมษาค่ะ เขาจะเริ่มแทงยอดแทงหน่อขึ้นมาคือเดือนเมษายน แล้วเดี๋ยวนี้คือเดือนกรกฎาค่ะ เดือนกรกฎาเขาถอดรวงแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีกินมีใช้ คิดว่าเขาจะตายค่ะ แล้วก็บ่ได้ดูแลอีหยังเขาเด้ค่ะ เพราะว่าอีหยังอาจจะฉีดยาหญ้าฆ่าเขาด้วยซ้ำนะคะ รอดล้มรอดตายมานะคะ ยังสามารถได้อยู่ได้กินนะคะ ถ้าเฮาปลูกหลายๆ ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้เด้ค่ะนี่ เก็บเกี่ยวในนอกฤดูกาล การเก็บเกี่ยวได้ นี่คือข้อดีของข้าวไร่ค่ะ ข้าวไร่นะคะ พี่น้องท่านใดที่คิดว่านะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ บางทีเฮาอาจจะได้กินข้าวใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมไหมคะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ สามารถเฮ็ดได้ค่ะ ยิ่งพวกที่เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังละ ข้าวเม่าอีหยังจั่งซี้ ข้าวเม่าขายจั่งซี้ เฮาก็สามารถเอาพวกนี้ไปเฮ็ดได้นะคะ เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นสาระอันดีๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บางท่านอาจจะบ่เห็นความสำคัญ แต่บางท่านเห็นความสำคัญนะคะ เพราะว่าคนเฮาความคิดบ่คือกันนะคะ เอามาเป็นเกร็ดให้พี่ให้น้องได้เอาไปรับชมและเอาไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ บางท่านดีก็ไปปรับใช้เด้อค่ะ บางท่านคิดว่าบ่ดีก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ